โอเคครับ มาแกะกล่องเรื่องนี้กัน วันนี้เราจะมา deep dive เรื่องการบริหารเชิงยุทธศาสตร์กันนะครับ จากเอกสารที่เรามีเนี่ยเออมีคำศัพท์เฉพาะทางเยอะเลยที่เราได้ยินบ่อยๆ เป้าหมายวันนี้คือสกัดเอาแก่นสำคัญออกมาทำความเข้าใจแนวคิดหลักๆ ตั้งแต่ภาพใหญ่เลยไปจนถึงเครื่องมือฮิตๆอย่าง SWOT นะครับ เพื่อให้เห็นภาพว่าองค์กรต่างๆ เนี่ยเขาวางแผนเขาขับเคลื่อนตัวเองยังไง
ค่ะ เป็นเรื่องสำคัญมากเลยนะคะ เพราะการเข้าใจคำนิยามแนวคิดพวกนี้ให้ชัดเจน คือมันไม่ใช่แค่เรื่องของคนทำธุรกิจนะ แต่มันช่วยให้เราเข้าใจกลไกเบื้องหลัง ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จ หรือเออความล้มเหลวขององค์กรต่างๆ ได้ดีขึ้น ซึ่งเอกสารที่เรามีก็ให้มุมมองที่น่าสนใจหลายอย่างเลยค่ะ
ครับ เริ่มกันที่ภาพใหญ่สุดก่อนเลย การบริหารเชิงยุทธศาสตร์หรือ strategic management ที่เราเห็นในรายงาน มันคืออะไรกันแน่ครับ พอจะขยายความจากเอกสารให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ คือเอกสารต่างๆ เนี่ยคือชี้ว่ามันเป็นกระบวนการที่เอ่อต่อเนื่องนะคะ ไม่ใช่ทำครั้งเดียวจบ องค์กรจะต้องกำหนดทิศทางให้ชัดเจนว่าจะไปทางไหน แล้วก็จัดสรรทรัพยากรที่มีอยู่ ซึ่งมักจะจำกัด ให้มันสอดคล้องกัน แล้วก็ลงมือทำเพื่อให้บรรลุเป้าหมายระยะยาว หัวใจสำคัญเลยคือการสร้างแล้วก็รักษาความได้เปรียบทางการแข่งขัน โดยต้องมองทั้งปัจจัยภายในองค์กรเอง แล้วก็สภาพแวดล้อมภายนอกที่มันเปลี่ยนไปตลอดเวลา มันเป็นการผสมผสานกันค่ะ ทั้งการวิเคราะห์ที่เป็นเหมือนศาสตร์ แล้วก็การตัดสินใจภายใต้ความไม่แน่นอน อันนี้เป็นเหมือนศิลป์เพื่อนำองค์กรไปสู่อนาคต
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ มันคือกระบวนการต่อเนื่องที่ต้องมองรอบด้านจริง ๆ ทีนี้ในเอกสารพูดถึงการวางแผนยุทธศาสตร์ strategic planning ด้วย อันนี้มันต่างจากภาพรวมเมื่อกี้ยังไงครับ
มันเป็นระบบมากขึ้น ในการกำหนดทิศทางแล้วก็ตัดสินใจว่าจะจัดสรรทรัพยากรไปทางไหน เหมือนเป็นการสร้างพิมพ์เขียวหรือว่าแผนที่เดินทางอะค่ะ เอกสารบางชิ้นที่เราดูสรุปคำถามหลักๆ ของขั้นตอนนี้ไว้ชัดเลย คือ ตอนเนี้ยเราอยู่ตรงไหน อนาคตอยากไปไหน แล้วจะไปถึงจุดนั้นได้ยังไง เป็นขั้นตอนที่ต้องการการวิเคราะห์ข้อมูลค่อนข้างเข้มข้นค่ะ
พอเห็นภาพพิมพ์เขียวแล้วคำว่ายุทธศาสตร์ หรือ strategy โดดๆล่ะครับ ที่ Michael Porter พูดถึงในเอกสารที่เรามีว่ามันคือการสร้างความแตกต่าง อันนี้น่าสนใจมากครับ ช่วยขยายความหน่อยครับ
อ๋อ ประเด็นของพอเทอร์ที่อยู่ในเอกสารของเรานี่ อืม น่าสนใจมากค่ะ เขาไม่ได้หมายถึงแค่การทำอะไรให้แตกต่างแบบผิวเผินนะคะ แต่เน้นว่ายุทธศาสตร์ที่แท้จริงคือการเลือก เลือกเลยว่าจะทำกิจกรรมอะไร แล้วก็ที่สำคัญคือเลือกที่จะไม่ทำอะไรบางอย่าง ที่เรียกว่า trade off จ้ะค่ะ กิจกรรมที่เลือกทำเนี่ยมันต้องสอดคล้องกัน ส่งเสริมกันเพื่อสร้างคุณค่าที่เป็นเอกลักษณ์ แล้วก็ยากที่คู่แข่งจะลอกเลียนแบบได้ มันไม่ใช่แค่การพยายามทำทุกอย่างให้ดีขึ้นกว่าเดิมนิดหน่อยนะคะ แต่คือการวางตำแหน่งตัวเองให้โดดเด่นในสนามแข่งไปเลย
การเลือกที่จะไม่ทำบางอย่าง อื้อหือจุดนี้สำคัญมากเลยนะครับทำให้เห็นภาพชัดขึ้น แล้วคำที่เรามักจะเจอคู่กันในรายงานคือ วิสัยทัศน์ vision กับพันธกิจ mission สองคำนี้มันสัมพันธ์หรือต่างกันยังไงในเชิงปฏิบัติครับ
ค่ะสองคำนี้เชื่อมโยงกันใกล้ชิดเลย แต่ว่าทำหน้าที่ต่างกันนะคะ ตามที่เอกสารหลายๆชิ้นอธิบาย วิสัยทัศน์หรือ vision เนี่ยคือภาพฝัน เป็นภาพอนาคตระยะยาวที่องค์กรอยากจะเป็น เหมือนดาวเหนือค่ะ คอยนำทางสร้างแรงบันดาลใจ ส่วนพันธกิจหรือ mission จะเป็นสิ่งที่จับต้องได้มากกว่า บอกว่าปัจจุบันองค์กรอยู่เพื่ออะไรทำอะไรเพื่อใคร แล้วก็ทำไมถึงทำเป็นเหมือนเหตุผลของการมีอยู่ แล้วก็ขอบเขตการทำงานในปัจจุบัน ทั้งสองอย่างนี้ต้องสอดคล้องกันมาก ๆ เลยค่ะ วิสัยทัศน์ที่ไม่มีพันธกิจรองรับ ก็เป็นแค่ฝันกลางวัน ส่วนพันธกิจที่ไม่มีวิสัยทัศน์ชี้นำก็อาจจะทำให้หลงทิศทางได้ง่าย ๆ เลยค่ะ
ชัดเจนเลยครับ เหมือนมีทั้งเป้าหมายระยะไกลแล้วก็เข็มทิศในปัจจุบัน ทีนี้มาถึงเครื่องมือที่หลายคนอาจจะคุ้นเคย แต่เอกสารที่เรามีก็ให้มุมมองข้อควรระวังที่น่าสนใจ นั่นคือ SWOT analysis ครับ
ใช่ค่ะ SWOT นี่เป็นเครื่องมือพื้นฐานเลย แต่ทรงพลังมากนะคะ ถ้าใช้ถูกวิธี มันคือกรอบในการวิเคราะห์สถานการณ์ปัจจุบัน โดยดูปัจจัย สี่ ด้าน S คือจุดแข็ง strengths ปัจจัยภายในที่เป็นข้อได้เปรียบ W คือจุดอ่อน weaknesses ปัจจัยภายในที่เป็นข้อจำกัด O คือโอกาส opportunities ปัจจัยภายนอกที่เอื้อประโยชน์ แล้วก็ T คืออุปสรรค threats ปัจจัยภายนอกที่อาจส่งผลเสียค่ะ
การแยกภายนอกภายนอกนี่สำคัญนะครับพอจะมีตัวอย่างสั้นๆไหมครับว่าแต่ละส่วนอาจจะเป็นอะไรได้บ้าง
ได้เลยค่ะ เช่น จุดแข็ง อาจจะเป็นแบรนด์ที่แข็งแกร่งหรือทีมวิจัยเก่งๆ จุดอ่อนก็อาจจะเป็นโครงสร้างต้นทุนที่สูงไป หรือช่องทางจำหน่ายที่จำกัด ส่วนโอกาสก็อาจจะเป็นตลาดใหม่ที่กำลังโต หรือมีเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่เอามาใช้ได้ อุปสรรคก็อย่างเช่น คู่แข่งรายใหม่ที่น่ากลัว หรือมีกฎระเบียบที่เข้มงวดขึ้น แต่ว่าสิ่งสำคัญที่เอกสารหลายชิ้นย้ำเตือนเลยนะคะ คือ หนึ่ง. ต้องมองตามความเป็นจริงแบบไม่มีอคติ สอง. SWOT มันเป็นแค่ภาพนิ่งณเวลาหนึ่ง ซึ่งโลกธุรกิจมันเปลี่ยนเร็วมาก ต้องอัปเดตข้อมูลเสมอ สาม. ควรจะทำโดยการระดมสมองจากหลาย ๆ มุมมอง ไม่ใช่แค่ผู้บริหารไม่กี่คน และสุดท้ายคือมันเป็นแค่จุดเริ่มต้นของการคิดต่อยอด ไม่ใช่คำตอบสำเร็จรูปสำหรับวางกลยุทธ์นะคะ
อืม ข้อควรระวังพวกนี้น่าสนใจมากครับทำให้เห็นว่าเครื่องมือแม้จะดูง่าย แต่การใช้ให้เกิดประโยชน์จริง ต้องอาศัยความเข้าใจที่ลึกซึ้งเหมือนกัน และทั้งหมดที่เราคุยกันมา ทั้งคำนิยามต่างๆ เครื่องมือวิเคราะห์ มันมีความหมายหรือประโยชน์เชื่อมโยงกันยังไงสำหรับคนฟังครับ
คือการเข้าใจคำศัพท์แล้วก็แนวคิดเหล่านี้ เหมือนเราได้ชุดเครื่องมือทางความคิดอะค่ะ ช่วยให้เรามองแล้วก็วิเคราะห์สถานการณ์ต่างๆ ได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องธุรกิจการทำงาน หรือแม้แต่เป้าหมายส่วนตัวทำให้มันเป็นระบบ แล้วก็รอบด้านมากขึ้น สามารถตั้งคำถามที่ถูกต้อง เข้าใจว่าองค์กรกำลังพยายามจะทำอะไร แล้วก็มองเห็นทั้งโอกาสความท้าทายได้ชัดเจนขึ้นค่ะ
ครับ เป็นเหมือนการติดอาวุธทางปัญญาให้เรานั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีอีกประเด็นที่น่าสนใจจากงานวิจัยที่เราดูกัน คือแม้ว่าเราจะวางแผนอย่างรอบคอบด้วยเครื่องมือเหล่านี้แล้วก็ตามนะคะ แต่บ่อยครั้งเลย กลยุทธ์ที่ประสบความสำเร็จจริง ๆ ในทางปฏิบัติเนี่ย กลับไม่ได้มาจากแผนที่วางไว้เป๊ะๆ แต่เกิดจากการปรับตัว เรียนรู้ ลองผิดลองถูกระหว่างทาง หรือที่เขาเรียกว่า กลยุทธ์ที่เกิดขึ้นเอง emergent strategy นะคะ คำถามชวนคิดต่อก็คือ แล้วองค์กรจะสร้างสมดุลที่เหมาะสม ระหว่างการวางแผนอย่างรอบคอบล่วงหน้า กับความสามารถในการปรับตัวแล้วก็คว้าโอกาสที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าอย่างยืดหยุ่นได้อย่างไง
โอ้โห นั่นเป็นคำถามที่ทิ้งไว้ให้ขบคิดต่อได้อย่างดีเลยครับ สำหรับ Deep Dive ในวันนี้ ขอบคุณสำหรับข้อมูลเชิงลึกนะครับ เวลาของเราหมดลงพอดีครับ